ครั้งนั้นมีเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งเป็นชาวเมืองบนพื้นราบได้ออกเดินทางเพื่อจะไปยังต่างบ้านต่างเมือง จนถึงป่าใหญ่ใกล้บ้านตีนภูแห่งหนึ่ง เสือโคร่งตัวใหญ่คำรามลั่น พลางกระโจนเข้ามาจะตะครุบร่างเศรษฐีหนุ่ม
ข้ามาจากในเมือง ข้าหลงทางแล้วม้าของข้าก็
ท่านคงจะเหนื่อยเดินทางมาไกลเอาอย่างนี้ ไปพักที่กระท่อมของข้าก่อน อยู่ในหมู่บ้านตีนภูเขานี่เองไม่ไกลหรอก
เออเอาอย่างนี้ดีไหมถ้าข้ามีลูกสาว เสี่ยวพรานมีลูกชาย เราให้ลูกของเรามาแต่งงานกันดีไหม จะได้เป็นเสี่ยวกันตลอดไปไง
<laughs> ตกลงตกลง
เศรษฐีได้ลูกสาวชื่อว่ามะโรง ส่วนนายพรานได้ลูกชายชื่อว่าบาเจียง เมื่อมะโรงเติบโตเป็นสาว ความสวยของนางเป็นที่เลื่องลือ มีชายหนุ่มมากมายต่างหมายปอง รวมถึงชายหนุ่มลูกโทนของเสนาบดีผู้มั่งคั่ง ซึ่งเป็นคนลาวลุ่มด้วยกัน นามว่าท้าวจำปาสัก โดยฝ่ายเศรษฐีและภรรยาต่างออกหน้าออกตาต้อนรับ และยังบังคับให้ลูกสาวทอดสัมพันธไมตรีไปยังหนุ่มนั้นด้วย แต่ลูกมีคู่มั่นแล้ว แม่ลืมไปแล้วเหรอ ลืมไปแล้ว และเจ้าก็ต้องลืมด้วย จำไว้ว่า เจ้าไม่มีคู่มั่นเป็นชาวป่าผาดอยไร้ทรัพย์สินเงินทองอย่างนั้น แม่จะให้เจ้าแต่งงานกับลูกชายท่านเสนาบดี มะโรงได้แต่กล้ำกลืน ยอมปิดปากเงียบ และอยากให้บาเจียงมาอยู่เคียงใกล้มากขึ้นทุกวัน มะโรงนับวันนับคืน และเฝ้าคอยอย่างร้อนใจ ขณะเดียวกัน ท่านเศรษฐีและภรรยาปรึกษากันทุกคืนวัน จะให้ลูกสาวพรากจากความรักความฝังใจเมื่อครั้งยังเป็นเด็กได้อย่างไร
อืมคิดออกแล้วฉันคิดออกแล้ว เราจะต้องทำเป็นว่าลูกสาวเราไม่สบายจนเสียชีวิต เราก็ให้พวกคนรับใช้ทำเป็นแบกโลงศพขึ้นไปตั้งบนภูเขาดีไหม โถมาโรงเอ้ยยังสาวอยู่แท้ๆมาด่วนตายจนได้
ฮะ
ใจของบาเจียงต้องแตกสลาย
ไม่
ทันใดนั้น บาเจียงผู้กล้าหาญและมีรักเดียวใจเดียว ก็ชักมีดพกแหลมคมของตนเองขึ้นมา
เออ
แล้วแทงตัวเองตายที่ตีนภู
เออ
ฝ่ายเศรษฐีต่างดีใจ เมื่อได้ทราบว่าบาเจียงตายแล้ว จึงจัดงานเลี้ยงใหญ่โต แต่ไม่มีใครนึกถึงหัวอกของนางมะโรง <laughs> บาเจียงเอ๋ย คอยน้องด้วย น้องจะไปหาอ้ายเดี๋ยวนี้แหละ บาเจียงเอ๋ย มะโรงปีนลงไปในโลง ส่งสายตาไปหาบาเจียง ผู้อยู่บนสวงสวรรค์พลางยิ้มให้ มะโรงค่อยๆหลับตาลงและกลั้นใจตาย ปลดปล่อยวิญญาณออกจากร่าง ไปพบวิญญาณของบาเจียงผู้ไปก่อน ภูเขาทั้งสองลูกตั้งเคียงคู่มาจนปัจจุบัน คือภูบาเจียงและภูมะโรง อยู่ในเขตแขวงจำปาสักประเทศลาว ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ผู้ปฏิบัติตนดีจะต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละ และรู้จักรับผิดชอบต่อคำมั่นสัญญา